รีวิวตู้จ่ายไวน์พร้อมเก็บอุณหภูมิมีด้วยเหรอ แล้วดีแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเครื่องจ่ายไวน์พร้อมเก็บอุณหภูมินะคะ รุ่น ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ True จากแบรนด์ SGE นั่นเองค่ะอ่ะ เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะบอกเลยว่าดีไซน์เรียบหรูมาก มีสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดด้วยปุ่มสีเงินเงานะคะทำให้ดูไฮโซเข้าไปอีกนะ รุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะวางที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีบาร์หรือว่าจะมีปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ คุณก็สามารถนำเครื่องนี้ไปจัดวางแล้วมันจะดูดีมากๆ ตัวก๊อกของตัวเครื่องนี้นะคะ จะมีสองก๊อกด้วยกันนะคะก๊อกเนี่ยทำมาจากสเตนเลสสามศูนย์สี่นะคะรับรองว่าปลอดภัยต่อคนใช้และก็คนดื่มแน่นอนนะคะ ส่วนขนาดของเครื่องนี้นะคะ กว้าง ยี่สิบสี่จุดห้า ยาว สามสิบหกจุดห้า สูง ห้าสิบแปดจุดสอง นะคะ แล้วก็น้ำหนักเพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ไปวางที่ไหนก็ดูเล็กกระทัดรัดนะคะ พอดีเลยวางที่ไหนก็สวยนะคะ เรื่องการทำงานและระบบต่างๆของเครื่อง แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ ใช้กับไฟในบ้านได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนระบบคอมเพรสเซอร์แบบประหยัดพลังงาน ทำอุณหภูมิความเย็นได้ตั้งแต่ เจ็ด องศาจนถึงติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะคะ ควบคุมด้วยปุ่มสีเงินจะคอยปรับอุณหภูมิและการตั้งค่าต่างๆ ผ่านการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ อเมริกาตรวจสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ต่อไปนะคะเจนจะมาลองใช้งานเจ้าเครื่องตัวนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ปุ่มสวิตช์นะคะ เปิดปิดจะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะอ่ะอย่างนี้นะคะ พอเราเปิดปุ๊บนะคะ จอ แอล อี ดี ตรงนี้จะขึ้นไฟสีน้ำเงินให้ทุกคนเห็นนะคะ เลขที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเลขอุณหภูมิปัจจุบันของตัวเครื่อง ซึ่งเราปรับได้นะคะ เดี๋ยวเจนจะสอนในวิธีการปรับนะคะ ถ้าเราอยากจะได้องศาเท่าไหร่นะคะ ให้เรากดตรงตัว C หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กด เอ็ม แอล ต่อเลยนะคะ เพื่อเลือกอุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเจนจะเลือกเป็นอุณหภูมิที่ สิบหก องศาแบบนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเครื่องก็จะวนกลับมาเป็นตัวเลขเดิมก็คืออุณหภูมิปัจจุบันของตัวเครื่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรารอสักพักหนึ่งแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เครื่องนั้นทำความเย็น และปุ่ม เอ็ม แอล ตัวนี้นะคะ เป็น มัลติฟังก์ชันเลยนะคะ สามารถใช้เปิดและปิดไฟได้ด้วย อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดไฟนะคะ แล้วเราก็ปิดได้เลยแบบนี้นะส่วนตัว ไวน์ นะคะ ที่มีสัญลักษณ์ ไวน์ สองแก้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวจ่าย ไวน์ นั่นเองนะคะ ของแต่ละก๊อกจะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนจะมาเอาไวน์เข้าตู้ให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวดูดไวน์นะคะ ซึ่งจะเป็นก๊อกสูญญากาศนะคะ เราก็ใส่ขวดไวน์เข้าไปแบบนี้เลย และทุกคนนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปให้แน่นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการปิดตู้ไวน์ได้เลย อย่างที่บอกนะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้สามารถจ่ายไวน์ได้นะคะ ปุ่มตรงนี้เลยที่มีสัญลักษณ์แก้วไวน์นะคะ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะคะ ปริมาณไวน์ที่เราได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถกดได้ สี่ ระดับเลยทีเดียว สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรต่อครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะคะ และนี่นะคะก็คือการกดหนึ่งครั้งนะคะ เราจะได้ปริมาณที่ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเจนจะมาลองกด สี่ ครั้งให้ดูเพื่อให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรากดนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะได้ระดับไหนหรือว่าอยากได้ ขนาดเท่าไหร่นะคะ สามารถกดตามระดับได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวเครื่องจ่ายไวน์รุ่น ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ ทู ตัวนี้นะคะ หากทุกท่านมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามและ inbox ข้างล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ